ฟรีตลอดอายุการใช้งานค่ะ ลูกค้าสิได้จ่ายแต่กรณีลูกค้าเปลี่ยนล้อค่ะ ล้อละ
แต่
ตัวใดตัวนี้เนาะ แม่นบ่ ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวใดอีก เอาตัวใดอีกค่ะ เทียบได้บ่มัน
ตัวนี้กับสีทอง
เอาของกินมาจากเนาะ เอาของความนี้ตัวนี้
ก็เลยเป็นชุดแดงมาได้ครับ ทำหน้ากับว่าที่แดงว่า ได้ว่านะก็เป็นอย่างนี้ สีแดง น็อตสีแดง คาลิปเปอร์แดง ไม่ตัดกันเลย นี่ก็จะตัดกันเลยครับ ผู้บอกลูกค้าไว้ว่า
ก็สวัสดีนะครับผม ตัวนี้มาพบกันอีกแล้ว ครับ ตัว D-Max Highlander นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2021 นะครับผม ตัวนี้มาใหม่จากศูนย์โคยูฮะเลย ตัวนี้มาเทียบมาจัดล้อแม็กที่ Khonkaen Tangrod เรานะครับ ตัวนี้จบแล้วทีมขายของเราโอโปครับจัดจบเรียบร้อย ตอนนี้เป็นกระบวนการตอน ถอดใส่ล้อนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าใช้ D-Max ตัวนี้อยู่นะครับ อยากจะสนใจมาจัดล้อจัดยางที่ Khonkaen Tangrod ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ของเรามีให้เลือกมากมาย นะครับ ตัวนี้ ช่างกำลัง ถอดล้ออยู่ครับกระบวนการ ของเราจะมี อุปกรณ์ตกแต่งเราจะมีคาลิปเปอร์ให้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้มาใหม่จากศูนย์เลยความสะอาด สะอาดมากนะครับ ตัวนี้ สะอาดเลยนะครับถ้าลูกค้าใช้งานไปสักพักหนึ่งส่วนนี้ก็จะมีความเลอะอาจจะไม่สวยงาม ทาง Khonkaen Tangrod เราจะเคลียร์ให้หมดนะครับ ที่มันเป็นขึ้นสนิมอย่างเงี้ยครับเคลียร์สีให้ใหม่นะครับใส่สีให้ใหม่ใส่คาลิปเปอร์ให้นะครับ ของแต่งมันให้ครบเลย น็อตใหม่ทุกอย่างนะฮะอย่างนี้ทีมช่างเตรียมมาของมาให้แล้ว ก็คือจะมีลูกค้าเลือก น็อตเลนะครับ เบอร์ 17 นะครับ ตัวนี้สีม่วง แล้วก็คาลิปเปอร์เป็นไทเทครับผม ดีครับผม ครับผมก็ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของเรื่องก่อนจะเรียบร้อยนะครับ ช่างใส่ประกอบยางมาแล้วก็มาสู่ของการตั้งศูนย์ นะครับผม ช่างของเราทำการระบบตั้งศูนย์ของเราจะเป็น ระบบดิจิตอลนะครับ กล้อง 3D นะครับระบบดิจิตอลนะครับ ครับทีมช่างก็กำลังติดตั้งนะครับปรับค่าต่างๆให้ได้ นะครับการวิ่งตั้งศูนย์ทำให้วิ่งตรงไม่ออกซ้ายหรือออกขวานะครับแล้วก็ไม่กินยางนะครับ การนี้สำคัญทีมงานของ Khonkaen Tangrod เรามีช่างตั้งศูนย์อยู่ประมาณ5คนนะครับทุกคนมีความชำนาญในการตั้งศูนย์นะครับ แต่ถ้าช่างตั้งศูนย์เสร็จลองเดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมครับสวัสดีครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัว Highlander ตัวนี้ ลูกค้าเข้ามาเลือกCOSMIS Type R นะครับตัวนี้รัดด้วยยาง Black Spider Venom นะครับ265 60 18นะครับตัวนี้หล่อๆเลยนะครับผม จัดทรงสวยงามนะครับเป็นป้ายแดงลูกค้ามาจากศูนย์โคยฮะเลยครับวิ่งมา ตรงมาที่ Khonkaen Tangrod เราเลยนะครับผม สวยงามแน่นอนครับจัดทรง หล่อๆแม็กตัว COSMIS ตัวนี้เรารับประกันโครงสร้างอยู่ที่6ปีนะครับผมลูกค้าท่านใดมีความสนใจอยากจะได้ล้อแม็กดีๆมีการรับประกันไม่ว่าจะเป็น COSMIS หรือว่าเป็นเลนโซ่นะครับของเรามีการรับประกันเลนโซ่รับประกันที่10ปีนะครับ COSMIS รับประกันที่6ปี สวยงามนะครับจัดทรง ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ให้ความไว้วางใจ Khonkaen Tangrod เรานำมาจัดล้อจัดแม็กในวันนี้นะครับ ของเราก็ดูแลหลังการขายให้ลูกค้าฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ว่าจะปะเติมลมฟรีสลับยางฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับผม สวยงามแน่นอนครับคันนี้สวยๆเลยครับ ท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่สนใจอยากมาเทียบมาสอบถามก็เข้ามาที่ Khonkaen Tangrod ของเราได้เราเปิดตั้งแต่8โมงถึง2ทุ่มทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับผม ร้านเราก็มาง่ายๆครับอยู่ตรงข้ามกับโลตัสเลยนะครับ ตรงข้ามถนนติดถนนมิตรภาพนะครับตรงข้ามโลตัสก่อนถึงทางเข้าประตูน้ำนะครับหรือว่าทางเข้าแมคโครนะครับก็ ขอขอบคุณลูกค้านะครับลูกค้าเดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ